วันนี้ผมได้มีโอกาส นำพระรอดมหาวันพิมพ์ต้อองค์ในตำนานที่ไม่เคยเผยโฉมที่ไหน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เป็นพระบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมายาวนาน จนถึงรุ่นผม พระรอดมหาวันองค์นี้เห็นหน้าตา จมูก ปาก ใบหู ลำคอชัดเจน พระเมาลี มีลักษณะคล้าย ขวาชีฟั่ม แขนข้างขวา วางประทับบนหัวเข่า มือกำดอกบัว เห็นนิ้วมือครบทั้ง5นิ้ว นิ้วกลางนางก้อยวางพาดบนลำแข้ง คล้ายเส้นขนแมว3เส้น เห็นนิ้วเท้าทั้งสองข้าง มีลักษณะเป็นเส้นคล้ายเส้นขนแมว หน้าอก ด้านฝาองค์พระนูน ชัดเจน เห็นผ้าชีวรที่ห่มเฉียงนูนเด่นชัดเจน ใต้ข้อศอกซ้าย ไป จนถึงหัวเข่า ในองค์พระ จะมีความลึกเป็นพิเศษ ใบโพธิ์มีความลึกคมชัดเห็นได้ชัดเจน ฐานมีความลึก เห็นได้ชัดเจน องค์รวมพระรอดมหาวันพิมพ์ต้อองค์นี้ มีความลึกนูนเด่นเห็นได้ชัดเจน ต่อไปเราจะไปดูเส้นน้ำตกนะครับ ที่หาชมได้ยาก ที่ไหลผ่าน จากกิ่งโพที่อยู่ด้านบนสุด บนกิ่งโพจะมีเส้นแตกสองเส้น ไหลผ่านพระเมาลี บริเวณใบหน้า ลำคอ ไหลผ่านลำองค์พระ มาถึงมือ ถึงข้อมือด้านซ้ายองค์พระ ผ่านจนไปถึงฐานบริเวณมือซ้ายจะมีเส้นแยก ไหลไปถึงข้อเท้า เส้นน้ำตกจะไหลเป็นธรรมชาติ บริเวณแก้ม ใบหู ข้างแขนองค์พระถึงฐาน จะมีรอยถอด รอยคูดเป็นเส้นๆซึ่งเกิดจากการนำพระออกจากแม่พิมพ์ ส่วนความเก่านะครับ ในพื้นที่องค์พระจะมีรอยขรุขระ พื้นที่ไม่ราบเรียบ เหมือนรอยหนอนด้นเล็กน้อย มีรอยคล้ายเสี้ยนไม้ มีรอยปิแยกเล็กน้อย เหี่ยวแห้ง ยุบย่นย่อ มีคราบสนิมขาว สนิมขาวจะเกิดขึ้นได้เมื่อพระมีอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปีถึง 1,000 ปีขึ้นไป ส่วนใต้ฐาน มีรอยนิ้วมือ ด้านหลัง มีรอยนิ้วมือ ด้านหลังมีความมันวาวเป็นธรรมชาติ รายละเอียดต่างๆ จะต้องใช้กล้อง 10x ส่องนะครับ ถ้าเราใช้กล้อง 10x ส่องจะเห็นชัดได้ชัดเจน ถ้าท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาเพื่อการศึกษา ติดต่อได้เบอร์โทร 089 249 4751 หมูบ้านเนิน ขอบคุณครับ